สวัสดีครับนักเรียนชั้นป สาม นะครับทุกคนวันนี้มาพบกับวิชาสุขศึกษานะครับในเรื่องในเรื่องนี้ในเรื่องของทันตสุขภาพ นะครับทันตะสุขภาพทันตะคำแรกก่อนลูก ทันตะคำนี้คำนี้คำว่าทันตะนะครับ ทันตะแปลว่า แปลว่าฟัน นะครับสุขภาพก็แปลว่าสุขภาพของฟันเรานั่นเองนะครับแต่ทีนี้เดี๋ยววันนี้คุณครูสอนก่อนว่าฟันเรามีกี่แบบมีอะไรบ้างมีกี่ชุดนะครับและการเลือกอุปกรณ์แปรงฟันมันเป็นยังไงเดี๋ยวคราวหน้าเรามาเรียนกันในเรื่องของการแปรงฟัน นะคุณครูฟุกจะแปรงให้ดูดีกว่าเนาะอ้าวมา อันแรกก่อนครับทันตะสุขภาพเราเรียนกันเรื่องของฟันกันครับและชุดของฟันและลักษณะของฟันเออสุดท้ายเรามาจบกันที่เรื่องนี้ครับการเลือกใช้อุปกรณ์แปรง ฟันนั่นเองนะครับฟันนะครับเป็นอวัยวะในการบดเคี้ยวอาหารใครอย่าใช้ฟันไปทางอื่นนะครับนะ หากไม่มีฟันเราจะไม่สามารถกัด หรือเคี้ยวอาหารได้ นอกจากนี้ฟันเนี่ยฟันเนี่ยฟันในปากเราเนี่ยทำให้ใบหน้าของเรานั้น สวยงามนะนึกภาพถ้าเราไม่มีฟันลูกปากเราจะงุ้มเข้าไป ปากเราจะเม้มเข้าไปนะหน้าตาก็จะไม่สวยและยิ้มออกมาเป็นยังไงฟันหล่อเต็มเลยนะครับดังนั้นเราจึงต้องรักษาสุขภาพปากและฟันของเราให้ดีนะครับฟันของเรามีด้วยกันอยู่สองชุดนี่แบบนี้เนาะมีด้วยกันสองชุดได้แก่หนึ่ง ฟันน้ำนมครับ ฟันน้ำนมเนี่ยจะเกิดขึ้นนะครับจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราเนี่ย นะมีอายุได้ไม่กี่เดือนออกมาจากท้องแม่อูแวอูแวนะครับก็จะเริ่มมีฟันน้ำนมขึ้น นะครับฟันน้ำนมเป็นฟันที่มากับเราตั้งแต่เราเกิดนะครับ ชุดที่สองคือฟันแท้ครับฟันแท้เนี่ยจะเป็นฟันที่อยู่กับเราตลอดชีวิตจนเราตาย นะครับดังนั้น ใครที่ฟันน้ำนมหลุดไปแล้วแล้วฟันแท้ขึ้นมาแล้วนะครับต้องรักษาฟันแท้ให้ดีถ้าฟันแท้หลุดจะมีฟันขึ้นมาอีกไหมครับ แอดแอดไม่มีแล้วนะครับไม่มีฟันขึ้นมาอีกแล้วดังนั้นดังนั้น เมื่อใครมีฟันแท้แล้วต้องรักษาฟันแท้ให้แข็งแรงนะครับฟันชุดแรกนี่อย่างที่บอกฟันชุดแรกฟันน้ำนมมีด้วยกันยี่สิบซี่นะครับยี่สิบซี่นะ ชุดที่สองจะเริ่มขึ้นเมื่ออายุ หกถึงเจ็ด ขวบนะครับโดยขึ้นแทนที่ฟันน้ำนมฟันน้ำนมจะค่อยๆหลุดออกจากปากเราไปครับ และฟันทั้งหมดจะขึ้นครบสามสิบสองซี่นะครับในปากเรานะตอนนี้ใครมีครบสามสิบสองซี่และสามสิบสองซี่แล้วบ้าง ลองนับดูเด็กๆต้องลองนับดูในปากว่าครบไม่ครบนะครับอ้าวทีนี้ ทีนี้ลูกทีนี้ทีนี้ลูกดูครับ ลักษณะของฟันและการใช้งานนะครับ ลักษณะของการฟันและการใช้งาน อันนี้เราเรียกว่าฟันตัด ฟันหน้าและฟันล่าง ฟันหน้าบนและฟันหน้าล่างอย่างเงี้ยเห็นไหมลูก ใช้ในการ ใช้ในการตรงนี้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 นะ ตรงนี้นะสองที่ใช้ในการตัดหรือกัดอาหารกรึบแฮมเบอร์เกอร์นึกภาพแฮมเบอร์เกอร์ก๊อบอย่างนี้ นึกภาพแอปเปิลกึ๊บอย่างนี้ใช้ในการกัดนะครับ ฟันหน้าใช้ในการกัดนะครับ ฟันหน้าใช้ในการกัดนะ ต่อมาต่อมาต่อมาคุณครูเปลี่ยนสีนิดนึง ต่อมาฟันนี้ครับ ต่อมาฟันนี้ครับ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ เรามีสี่ซี่เลยเขาเรียกอะไร เขาเรียกว่าฟันเขี้ยวครับ ฟันเขี้ยวนะครับ นึกถึงเขี้ยวของหมาป่า นึกถึงเขี้ยวสิงโต คนเราไม่ได้มีเขี้ยวสูงยาวขนาดนั้น แต่ว่าคนเราก็มีเขี้ยวนะครับ ฟันเขี้ยวนะ ใช้ในการฉีกอาหาร ถามว่าสำคัญมากไหม สำคัญประมาณหนึ่งนะ แต่ยังไม่สำคัญเท่าฟันที่มันมีอยู่เยอะกว่านั้น ซึ่งมันก็คือฟันกรามครับ ฟันสุดท้ายตรงนี้ ซี่ใหญ่ๆ เป็นตุ่มๆแบบนี้ นี่คือฟันกรามนะครับ คุณครูฟุกเปลี่ยนสี จะได้เข้าใจ ฟันกรามนะครับ ใช้ในการบดเคี้ยวอาหาร เราไม่ใช้ฟันหน้าในการบดอาหาร เข้าใจใช่ไหมลูก เราไม่ได้เคี้ยวข้าวด้วยฟันหน้า จึ๊บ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  เราไม่ใช่กระต่ายนะ เราเป็นคนเราต้องใช้ฟันกรามด้านในในการบดเคี้ยวอาหารนะครับ ดังนั้น อ่ะเดี๋ยวมาดู ดังนั้น ฟันเหล่านี้ทุกๆซี่จะต้องรักษาให้ดี ถ้าฟันน้ำนมหลุดแล้ว แล้วฟันเหล่านี้ลูก ฟันทั้งหมดนี้ ทั้งหมดเนี้ย เนี่ย ทั้งหมดเนี้ย ทั้งหมดนี้เลยนะ เป็นฟันแท้แล้ว ต้องทำยังไง ต้องรักษายิ่งชีพ เพราะอะไร เพราะถ้าหลุดแล้ว ถ้าหลุดแล้วขึ้นมาอีกไหมลูก ไม่ขึ้นแล้วนะ หลุดมาแล้ว ถ้าหลุดแล้วไม่ขึ้นแล้วนะครับ ถ้าหลุดแล้วไม่ขึ้นแล้วนะ ดังนั้นต้องรักษาฟันแบบนี้ให้ดีๆนะครับ อ้าว ต่อมา ดังนั้นเราควรจะรู้ว่าเราจะรักษาฟันเนี่ย เราต้องเลือกอุปกรณ์แบบใดนะครับ เราควรแปรงฟันนี่เขาบอกนะ เราควรแปรงฟันอย่างน้อยกี่ครั้ง วันละกี่ครั้ง สองครั้ง คือตอนไหนบ้างลูก คือตอนเช้าที่ตื่นมา เพราะเรากลางคืนเป็นยังไง อมขี้ฟันมาทั้งคืนเลย ไม่ได้พูดไม่ได้จาใครเลยนะครับ และก่อนนอน เพราะยังไง หลังจากที่เราไปผจญอะไรมาทั้งวันแล้ว เราจะนอนเนี่ย เราควรไม่ควรจะอมขี้ฟันไว้ทั้งคืน เราก็แปรงก่อนนะครับ ดังนั้นนะ หรือ หรือสุดท้ายเขาบอกไว้ เขาบอกไว้ หรือหลังรับประทานอาหารทุกมื้อ ถ้าใครสามารถแปรงได้ ก็ควรจะแปรง โรงเรียนเรามีการแปรงฟันไหมครับกลางวัน อ่า เรามีการแปรงฟันหนึ่งครั้งหลังจากเด็กๆรับประทานอาหารกลางวันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่ให้เศษขี้ฟันนะ เวลาเด็กๆคุยกันเป็นไง กระเด็นไปหาเพื่อน เป็นยังไงมันน่าหยะแหยงไหมน่าหยะแหยงดังนั้นต้องแปรงฟันนะครับทุกวัน นะทีนี้ไอ้แปรงสีฟันเนี่ยที่เราจะต้องใช้แปรงฟันนะลูกเราควรจะใช้แบบไหน อ้ามาดูกันอย่างแรกก่อนเอาเรื่องของยาสีฟันก่อนยาสีฟันที่เด็กๆมีปัญหาบางคนซื้อทุกวันนะครับแปรงกลางวันเนี่ยซื้อทุกวันไม่รู้จะซื้อทำไมนัก เพราะมันหายบ้างเล่นกับเพื่อนจนหมดบ้างเอามาดูว่าทำไมถึงต้องเลือกให้ดี นะครับแปรงสีฟัน ยาสีฟันลูกยาสีฟันข้อทียาสีฟันต้องผสมฟลูออไรด์ครับเด็กๆเพราะฟลูออไรด์ป้องกันฟันผุนะครับฟันผุเป็นแบบไหนฟันผุเป็นแบบดำๆมีแมงเจาะในฟันเนี่ยอันนี้น่ากลัวนะครับฟลูออไรด์ตัวนี้เนี่ยฟลูออไรด์นะครับจะเข้าไปเคลือบนะครับบริเวณฟันทั้งหมดของนักเรียนเพื่อ ไม่ให้เกิดอาการผุขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนเวลาเลือกยาสีฟันลูกจะต้องดูว่ามันผสมฟลูออไรด์หรือเปล่า นะครับนะแล้วก็เด็กๆบางคนบอกเลือกสีฟันยาสีฟันหนูชอบเย็นๆแต่พอเย็นๆแล้วมันจะเผ็ดมันจำเป็นมันไม่จำเป็นต้องเย็นนะลูกนะเลือกแค่เฉพาะมีฟลูออไรด์ก็พอบางคนบอกหนูชอบเย็นหนูทนเผ็ดได้อันนั้นเรื่องของหนูและหนูก็สามารถที่จะทนคนไหนทนได้ก็ใช้ทนทนแบบนั้นได้ นะครับคนไหนทนไม่ได้อย่าไปเลือกไอ้ที่มันเผ็ดมาเพราะแบบที่มันไม่เผ็ดแล้วมีฟลูออไรด์ก็เยอะมากนะครับยาสีฟันมันมีแบบ แบบทั้งเย็นเฉยๆแบบเย็นแล้วเผ็ดเย็นแล้วแสบปากมันมีหลายหลายแบบนะครับ เอาต่อมา แปรงสีฟันลูกบางคนบอกอืมขี้ฟันมันหนาต้องเอาแปรงสีฟันแข็งๆมาถึงจะเอาออกใช่ไหมจริงๆไม่ใช่ครับแปรงสีฟันนะครับต้องไม่ ไม่แข็งหรืออ่อนเกินไป นะครับมันต้องพอดีพอดีจับรูปแล้วมันอืมใช้ได้เด้งสู้มือนะครับเพราะอะไร จะสามารถทำให้แปรงได้ทั่วถึงและนำขี้ฟันออกมาได้ถ้าแข็งเกินไปเป็นยังไงลูกทีเนี้ยฟันฟันเนี่ยไม่มีขี้ฟันหรอกเหงือกก็จะไม่อยู่ด้วยเพราะมันแข็งเกินไปนะครับเอาต่อมาต่อมาสุดท้ายสุดท้ายครับเรื่องนี้ ไหมขัดฟัน ไหมขัดฟันเด็กๆรู้จักไหมขัดฟันไหมครับอ่ะ คุณครูซูมให้ นี่คือไหมขัดฟันครับนี่เส้นเล็กๆตรงนี้นี่เส้นนี้ เส้นนี้นะเส้นนี้เนี่ย เส้นสีขาวๆเนี่ยไหมขัดฟันใช้ในการ ใช้ในการนะ กำจัดเศษอาหารตามซอกฟัน นะครับที่หลุดออกยากบางคนบอกหนูกินหมูแล้วหมูติดฟันหนูแปรงไม่ออกไม่เป็นไรหรอกหนูดุนๆคืนนี้ก็ออกนะบางครั้งมันติดอยู่ในนั้นลึกลูกมันลึกมากแล้วมันไม่ออกนะติดไปเป็นเดือนบางคนมีนะ ดังนั้นไอ้ไหมขัดฟันเนี่ย เดี๋ยวบอกไม่เป็นไรหนูใช้ด้ายเอาก็ได้เอาเส้นด้ายมาขัดได้ไหม เส้นด้ายอันตรายนะครับเส้นด้ายมันมีความคมไหมขัดฟันจะไม่มีความคมและเหนียวกว่ามากนะเหมาะสำหรับในการใช้ นะสอดไปตามร่องฟันแล้วถูซ้ายถูขวาจนมันออกมาเป็นขี้ฟันนะอันนี้อาจจะดูขยะแขยงนิดนึงแต่ว่าต้องเรียนรู้ไว้นะครับคำถามวันนี้เดี๋ยวคุณครูฟุกให้คำถามไปง่ายๆสามข้อนะครับคำถามง่ายๆสามข้อก็คือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะหนึ่งเลยคำถามข้อแรกถามไว้ก่อนถามไว้ก่อนฟันของเราฟันของเราฟันของคนเรามีกี่ชุดคำถามข้อแรกนะครับมีกี่ชุดได้แก่ฟันอะไรบ้างนะต่อมาคำถามข้อที่สองคำถามข้อที่สองฟันของเรามีหน้าที่อะไรบ้างฟันหน้ามีหน้าที่อะไรฟันหน้ามีหน้าที่อะไรฟันเขี้ยวมีหน้าที่อะไรฟันกรามมีหน้าที่อะไรเอาละสุดท้ายสุดท้ายเราควรเลือกยาสีฟันแบบใดอ่าเราควรเลือกแปรงสีฟันแบบใดคำถามมีสี่ข้อย่อยสี่ข้อแค่นี้นะครับสี่ข้อแค่นี้นะและเราป สามเรามาเจอกันอีกทีวันจันทร์วิชาภาษาไทยเนาะแล้วเจอกันครับวันจันทร์วันนี้สวัสดีครับ